ได้ประโยชน์ คลิปไม่จ๊อบคลิป
เฮ้ยอย่าบังเฮ้ยอย่าบัง
โอ้ OP ไม่ใช่ไอ้นี่หว่า
One enemy remaining.
OP ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่หว่า
เอา
มึงหลบดิแชมเบอร์ เฮ้ย
อย่าเพิ่ง
Last player standing.
ไอ้ปื้ม เชี่ยโอเมนปิดไหม
ไวเปอร์สโมกบี
ตายด้วยนะ
ใครวิ่งแม่มึงตายแค่นั้นแหละ
บอกวิ่งเลยเหี้ยเราอยู่ตรงนั้นแล้ว
Headshot.
ไป plant plant bro plant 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 เฮ้ยมากดไข่ใส่มึงให้ฮาเลย <laughs> กดไข่ใส่มึงมันคิดว่ามึงไอเนี่ย คิดมันดี
Three.
โอ้ยปื้มไอ้เหี้ยกูยิงไปตั้งเยอะ
One enemy remaining.
ไม่มีฮิวนะไม่มีฮิว
เฮ้ย
ชนะละชนะละอุ้ย กิ๊บมีกิ๊บกิ๊บกิ๊บเพื่อน
โอ้ยเหี้ยทำควยอะไรอยู่ไอ้หนุ่ม
You should have seen your faces.
ช้าไปพี่ชาย
เอา
บอกให้เปิดไมค์อินโฟไม่ยอมเปิด
What's this?
ฮะ เอาเลยยิงทำ พ่อมึงอ่ะมัน
Give me those back.
ไม่
Blocking sight.
มึงเป
เห็น แล้วมึงมีสไปค์นั่นน่ะ
กูไม่
นั่นไอ้สัส
Spike down mid.
ควรตาย
Give me those back.
มึงรู้ไหมอยู่ใต้ไฟอย่า กลัวเปิด
Blocking sight.
เฮ้ยไอ้ปื้มไอ้ปื้มเฮ้ยไอ้ปื้มแฮกไอ้ปื้มแฮกไอ้ปื้มแฮกของจริง
Here. Here.
เชี่ยปื้มแฮกของจริง
One enemy remaining.
เชี่ยปื้มแฮกไอ้เหี้ย ไอ้จ๊อบไอ้เหี้ยปื้มไอ้ปื้มแฮกจริงไอ้ปื้มแฮกจริง
A.
ปื้มแฮกจริงไอ้ปื้มแฮกจริง
You should have seen your faces.
ไอ้จ๊อบ
เออ I tell you hacking bro
กูบอก แล้ว
Area's clear.
อ๋ออ๋อ KIMINACHI
One enemy remaining.
Yeah.
KIMINACHI อ๋ออ๋ออ๋อ 105 ไม่ใช่ปิดตัวปิดตัว
เขารอจังหวะเขารอจังหวะ
Blocking sight. Blocking sight.
คนห้าวแบบนี้ตายมานักต่อนักแล้ว
เคยเห็นคนห้ามกว่านั้นปะ
Who?
อยู่
เจอคน
Enemy kill.
กูก็ข้างหลังอยู่กูก็ข้างหลังอยู่
ห้ามกว่านั้นปะ
For you. Reloading. Three.
ไอ้เหี้ยสามตัวแล้วอะไรวะเก็บไปสามแล้ว what the fuck โอ้มาก็
Kill.
เหี้ยไม่ใช่แล้ว
One enemy remaining.
มึงเชื่อกูว่า ถ้ามันเออีกรอบมันจะโดนลุม
Last player standing.
report เลย
Spike down mid.
You should have seen your faces.
ไอ้ปื้มมันทำอะไรลงไปวะ
กูดักสไปนะ ออกมาดิมึงเข้าไปทำเหี้ยอะไรสไปอยู่นี่ อุ้ยเอาว่ะตาของมึง
One enemy remaining.
แตก
แต่คุณจับ
I'm Superboy.
ตนา มึงเชื่อกูยังก๊อฟ
โคตรบูลลี่เลย
Match point.
มึงเชื่อกูยังก๊อฟ
War.